สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนะคะแผนกการจัดการคลังสินค้านะคะ
ค่ะดิฉันนางสาวรัชนีกรพรพันธ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวนุรภาพายแก้วค่ะ
นี่นะคะเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการจัดการคลังสินค้าในระบบ First in First out นะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาตลาดนัดโพหวายนะคะค่ะ
เป็นการสัมภาษณ์พี่พนักงานนะคะ
ค่ะเอ่อชื่อสาวรักษ์เรือนไทยนะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการร้านทำงานมาสี่ปีค่ะ
เป็นเพื่อการศึกษาการทำงานของระบบ FIFO นะคะ ในการบริหารจัดการในภายในคลังสินค้านะคะอยากจะถามว่าการใช้ระบบ FIFO ค่ะ ในคลังจัดการคลังสินค้ามีข้อดีอย่างไรบ้างคะ
ข้อดีของการ FIFO ก็คือเราจะได้ขายสินค้าที่แบบว่าผลิตออกมาก่อนก็คือขายไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแล้วก็จะไม่มีทั้งหมด ไม่มีสินค้าหมดอายุค้างเหลือในสต็อกนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการจัดเก็บสินค้าหมดอายุค่ะ
ค่ะ ก็หนูอยากจะรู้อยากจะทราบว่าสินค้าประเภทใดบ้างคะที่ว่าเหมาะสำหรับใช้ระบบ FIFO ค่ะ
ก็จะเป็นสินค้าประเภทของสดที่มีอายุสั้นเอ่อ เจ็ดวันห้าวันอะไรเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าสินค้าแห้งสินค้าทั่วไปก็จะใช้ระบบ FIFO นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีสินค้าที่หมดอายุอยู่ในร้านค่ะ
ข้อข้อต่อไปนะคะหนูอยากจะทราบถึงปัญหาและก็อุปสรรคของการใช้ระบบ FIFO นะคะก็คือการใช้ระบบ FIFO มีอุปสรรคด้านใดบ้างค่ะ
อุปสรรคนะคะก็คือบางทีเรามีสินค้าเยอะ แล้วก็สินค้าจะมาหลายล็อตแล้วก็จะมาไม่พร้อมกันทำให้บางทีเราก็ดูสินค้าได้ไม่ทั่วถึงค่ะ
ก็การตรวจนับสต็อกของเซเว่นมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคด้านใดบ้างคะ
การตรวจนับสต็อกก็จะจะมีบางทีแบบว่าสินค้าอยู่อยู่หลายจุดอยู่หลายที่อะค่ะบางทีเวลาตรวจนับก็จะมีแบบว่าผิดพลาดมีสินค้าขาดเกินไม่ตรงสต็อกกับเอ่อจำนวนในสต็อกกับสินค้าที่มีอยู่จริงไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หากเกิดปัญหาความล่าช้าจากการขนส่งนะคะ มีแนวทางแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
ก็คือกรณีที่จะมีสินค้าจัดส่งล่าช้านะคะทางคลังเขาก็จะแจ้งมาที่ร้านล่วงหน้าที่ร้านก็จะทำการอ่ากักตุนสินค้าสต็อกไว้เพื่อจะให้มีทันจำหน่ายพอกับกับรอบของใหม่จะมาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่พนักงานนะคะที่ให้ความรู้กับเรานะคะในวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่พนักงานที่เราจะมาสัมภาษณ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิวรี แท้แค่นะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยรักษาการเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะค่ะคำเอ่ออันนี้จะเป็นคำถามเพื่อ ศึกษาวิธีการลดการเสื่อมสภาพนะคะของและก็ความล้าสมัยของวัตถุดิบหรือสินค้าในภายในสต็อกนะคะคำถามที่หนึ่งก็คือการจัดการ เก็บรักษาคลังสินค้าสินค้าในคลังสินค้าเนี่ย จัดเก็บยังไงยังไงบ้าง
ถ้าการเก็บรักษาสินค้าภายในหลังร้านเราจะมีชั้นวางค่ะ แล้วแต่ พี เอ็ม เอ แยกแยกเป็นสัดส่วน แล้วก็จะจัดเรียงการไฟโฟหลังร้าน ก็จะเอา สินค้าที่หมดอายุก่อนไว้หน้าก่อน
คำถามต่อไปนะคะก็ มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือใดบ้างที่ใช้ในการดูแลรักษา สินค้าในคลัง
เอาอุปกรณ์ที่รักษาสินค้าคลัง ที่ กับการเก็บรักษาก็คือจะเป็นชั้นวางพาเลท ซึ่งจะเป็นชั้นวางที่ว่าตั้งสินค้าเพื่อไม่ให้ตั้งอยู่กับพื้นเพื่อเก็บความชื้นของสินค้า
ต่อไปก็คือ เมื่อสินค้าหมดอายุ มีกระบวนการจัดการยังไงคะ
ทางร้านจะเก็บจะตรวจดูสินค้าหมดอายุในเดือนละหนึ่งครั้งก่อนที่หมดอายุ เราจะมาทำมาร์กลดราคา
คำถามก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่พนักงานนะคะที่ให้ความรู้กับเราค่ะ